น้องมา เสร็จสิ้นภารกิจ ตอนกลางวัน เนี่ย ยังเล็ก เห็นยัง
พี่พ่อ
โอ้มันกระดำคือกันพอ
มันดำเหมือนกันเนี่ย
บ่พ่อเฮา เอาไก่
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวโอเคถูกแล้วถูกแล้ว
เอ้ยอยู่ถึงแล้ว
ล้าง มาสบายใจจด เบิ่งเมนูเอาถึงแล้วล้างแล้วเอาไว้ข้างล่างเออแมนโอ้ยเนาะ
โอ้ผมก็ว่า ถ้าเอา
พี่น้องดังไฟเห็นยังเอา
ว่าเอาผิดเดิม
โอ้ยเนาะลงสับสนนิดนึงบ่ได้เฮ็ดโดดนี่ เมนู พี่น้องเบิ่ง
เอาน้ำใส่
ใช่ครับ ใส่สัก
ใส่เท่าไหร่
5 นิ้วก็ได้
น้ำกินพี่
ฮะ
5นิ้วก็ได้
น้ำกิน
ว่าไง
น้ำกิน
ฮะ
บ่ได้ยิน
น้ำกิน
นี่ครับ ไก่ใต้น้ำน้องเมนูพิเศษเนี่ย เอาแม่พริกเร็วไปเอามาแม่ จริงๆเราบ่ต้องตำละเอียดก็ได้ดอกมันสิเผ็ด
เอาน้ำเยอะขนาดไหน พ่อ
พอ นี่ครับไก่ใต้น้ำ สูตร
ต้นนี้ไอ้นั่นผม
เขมรครับ มาตักมาใส่
ต้นนี้ ทานนู้น
เอาน้ำมันจะโดนฝุ่นเอาออก น้ำกินเนี่ยนะ นี่
ปัญหาเลยวะเนี่ย
แล้วแต่ลม จริงๆแล้วพอใส่เป็นเม็ดเนี่ยแต่ก็บ่มีหยังบ่เผ็ดดอก
ขอเริ่มต้นเดียว
บ่ได้เลย
เอาไปล้างรถไป
เอาใส่เลยไหมเนี่ย ใส่ไปเลยไหม
ใส่เลย ใส่เลยก็ได้ ถ้าคิดว่ามันเลยมาแล้วมันกลับมา
อยู่หัวเข้าไป
นี่เอาพี่น้อง เอา เห็นบน ไก่ใต้น้ำ ดี พี่เล็กฟ้าอยู่ไหน นี่พี่น้อง มา
ฝานี่ดีกว่า ใหญ่กว่า
ไม่
โอ้ ว่าฝาใหญ่กว่าดีกว่า
ใช่ครับ เดี๋ยว
อืม
ไก่บนน้ำเหรอ
แมนเขาต้องเอาน้ำใส่นี่เด้
เออ
เขาต้องเอาไก่ไปใส่น้ำ
เอาน้ำออกเอาน้ำออกจาก โอ้เอาน้ำออกจากตรงนั้น
ผมปวดหัวจริงๆเลย บอกตรงนะผมบอกผมปวดหัวเลย
เออ เอาน้ำมาเทใส่นี้แล้ว
นะน้ำเส้นไหน เอาไงเนี่ย
มันต้องเปลี่ยนที่อยู่กัน
เทใส่หม้อนั้น
โอ้
ไก่ใต้น้ำไม่ใช่ไก่บนน้ำ
โอ้ เอาน้ำมาใส่
โอ้ยพี่น้องสับสนเอาน้ำนั่นน่ะมาเทใส่มันนี่เออโอ้ยสับสนพี่น้อง
โอ้เอาน้ำดีกว่า
ไม่อันนั้นก็น้ำใช้นั่นน่ะ จะเปื่อยๆ
โอ้ปวดหัวเลย
นี่เทใส่นี่ โอ้ยใส่จวดเลยอย่าให้มัน
ผมว่ามันกินยากขนาดนี้ไม่น่าจะทำแล้ว
โอ้ย เอาของง่ายไม่กินหรอกผมไป
ออกทำง่ายมันไม่แซ่บ
เทออกให้หมดเออวางเลย
ไม่รู้ใต้น้ำหรือบนน้ำ
เอาไปตั้งเล็กเอาไปตั้งไป โอ้มานี่เอาหม้อมานี่ จะต้องการหม้อแล้วทีนี้ โอ้ยทำไมเป็นล้างให้ผมดีๆล้างออก
เอาหม้อนี้ด้วย
จะใส่ไก่ครับ
ใส่จะใส่ไก่เลยหม้อนั้น
โอ้ย
ปวดหัวจริงวะ
ล้างสกอตไบรท์มีเยอะ
ไม่รู้ไก่ใต้น้ำมันจะอร่อยไม่อร่อยรสชาติยังไง
โอ้ยพี่น้อง หลง โอ้ยเนาะ
โอ้รสชาติยังไงเนาะ
สูตรพิเศษ เลียถึงศอก
แต่ว่าจะไป ร้านอาหารเนี่ยคงจะได้แค่เจ้าเดียว
หลุดเลย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้กินกินแต่เรานี่แหละ
ได้กินเจ้าเดียวเลย
เอาเดี๋ยว
ที่ร้านอาหารนะครับที่
เล็กเอาทานใส่อีกจากสี่ก่อนไป
ร้านอาหารนี่เขาจะตามหาเลย
ตามหาไม่ได้หรอก
ตามหาดิเจ้าเดียวบอก
ตามหาคนทำ
โอ้โหรุ่นนี้นี่
หลงหลงโอ้ย
เขาต่อคิวเยอะแยะ
โดนมาไม่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่3 ปี
โอ
แต่ก่อนกินดุครับ
้ติดบอก
ไก่ ใต้น้ำ
ใต้น้ำจริงครับ
ใต้น้ำตัวบนน้ำบ่ได้เด้
ยอมเลยว่ะ
ตามไปเอื้อน
สถานที่ เนี่ย เป็นตะยูนะครับโอ้ยสะอาดสะอาดอยู่ หน้าสำนักงานก็ตัดเย็นไปแล้วครับ
ล้างหน่อยก็ได้ตัว
ล้างดีๆล้างดีๆ เอาล้างอีกรอบนึงไป เพราะ <laughs> มันตั้งใส่ไก่ไม่ใช่
เอา
เรียก
เนี่ยใต้น้ำสุดยอด
ตัวใต้น้ำ
ใต้น้ำดูว่าใต้บนน้ำ
เนี่ยครับไก่ใต้น้ำครับ
โอ้ยอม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 
นี่กินดิจุหลายกินดิยังหลายกับเปลี่ยนเมนูกินดิต้มหลายเออลืมใบอ่อนมาใส่ลืมโอ้ยเนาะ มาพี่น้องเป็นตะยูแล้วครับนี่โอ้ยสะอาดสะอาดเลย นี่ครับ บ้านชายโสด เอาไม่ได้เปิดประตูไว้ เดี๋ยวตู้เย็นออกอะสิ่งของควรออกอะเป็นห้องห้องนึงเลยครับเนี่ย พักผ่อนได้สบายครับ รางวัลพิเศษนอนเองเต็งครับ โอ้สะอาดสะอาดเป็นตะยูอยู่บัดนี้ อันนี้ห้องชายโสด
เข้าใจ
อีหยังอีแหละลงอีหยังกันเดียว ฮะ ไหนดูข้าวดูหุงข้าวดูสุกไหม
โอ้ยระดับผมหุงได้สุดยอดแล้วลองชิมเลย
โอ้ โอ้ยอดไหนเนาะนี่
เอา
เนี่ย หลังจากพาเฮ็ดงาน เบิดมือกันเลยเอาใจเพิ่นจักหน่อยครับ มาอุไก่หรือไก่ใต้น้ำให้กิน ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยสุดยอดแล้ว
ยอดไหน
ยอดไผ่
ยอดไผ่ใช่ไหม เอาหลังดีๆเพราะนั่นแหละ เออนั่นแหละ
มาเขา ใครหุงมันเนี่ย สุดยอดเลย
ยอดไหม นี่เนี่ย จัดไป
หุงข้าว
เอาแล้ว <laughs> ดินออกหมดยังฝั่งนู้น <laughs> เสียที่ หลอดไฟบ่มีอยู่นี่ไหม
ฮะ
หลอดไฟตรงนี้มันไม่มีนี่มัน
มันต้องมีหลอดไฟตรงนี้
เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวนะ
นี่ติดนี่
ใช่เดี๋ยว
ไม่ก็ติดตรงนี้
พรุ่งนี้ไปซื้อแบบห้อยแบบนั้นนั่น อันนั้นที่ผมห้อยเอาอีกเกื้องออกแล้ว เอา ถ้าบ่ตกก็คือบ่ตกเด้อ เมื่อกี้บอกว่าอยากถ้าตกให้ตกขึ้นนี่
ใส่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง ถ้าบ่ตกก็คือให้ปลอดโปร่งไปพุ่นละ 3-4 มื้อพุ่นละ เด้อปู่เด้ออย่า ให้ ความบ่ราบรื่นต้องราบรื่นเทน้ำยัง เอาคือบ่เอาผ้ามาประจำอันนึง จะได้พอผ้าให้ไม่ต้องผ้าสะอาด บนตู้เย็นบนตู้เย็นนั่นแหละไป บ่ได้เด้น้ำนี่แหละมันจะหยดใส่ตึ้งตึ้งนี่แหละครับ โอ้ฝาเปิดแล้วพี่น้องฝาเปิดเช็ดตุดแล้วก็วาง ฝาเปิดแล้วพี่น้องฝาเปิดแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องรางวัลมากมายก่ายกองนี่
ก็บ่น้ำใส่จักหน่อยบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงใช่มันไม่ได้นี่พี่น้อง
ต้องใส่น้ำ
มาพี่น้องกินน้ำกันครับ พระเอกเพิ่นย่างไปย่างมาครับสำนักงานมันแค่300 กิโลครับ เขามา2 รอบแล้ว
เอาน้ำใส่
เดี๋ยวได้กินรอบนี้เขาต้องมา
เอาน้ำใส่ขนาดนี้
<coughs> เดี๋ยวพี่น้องเด้อเอา
น้ำ
จวดๆนำกัน
เอาน้ำใส่
เดี๋ยว จัง อันนี้ อะไรนะ ดาบไม้ใช่ไหม
ครับ
หมวด
สวัสดีครับ
หมวดหัดดาบไม้จ่าออก
อ๋อนี่
อันนี้โจร <laughs> อันนี้โจรเล็ก <laughs> โอ้ยเนาะคือแต่งตังไงเอาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ เนี่ยเห็นบ่เนี่ยอุ้ยผู้ใดบ่ทันได้กินจะเฝ้าตาย บ่ทันได้กินจะเฝ้าตายของแสบสูตรเขมรครับจวดๆ